สวัสดีจ้า ทำปลาร้า พอดีมือเดียวไม่มีคนช่วยก็เลยเสร็จแล้วถึงจะเอามาให้โชว์ ก็มีปลาปลาร้าสับนะคะนี่ ซื้อ น้ำปลาร้าแต่มันก็มีตัวด้วยเอาตัวเอาเฉพาะตัวมาสับ สับแล้วก็นี่ มีข่า ใส่ข่าใส่ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูด ปั่นค่ะนี่ ปั่น เสร็จแล้วก็นี่เลย มาตำตำโขกโขกโขกโขลกใส่ครก แต่มันจะเป็น ไม่ไม่สับละเอียดนะคะไม่สับละเอียดดูดูดู นี่ค่ะไม่สับละเอียดนะ นี่ค่ะ ปลาร้าสับหยาบ กำลังแช่ข้าวเหนียวด้วยนี่ กำลังแช่ข้าวเหนียว ใส่น้ำอีกนิดนึงเพราะว่า แต่มันร้อน โอเค นี่ ทำปลาร้าสับ ปลาแดกบองบ้านเฮาล่ะค่ะปลาแดกบองบ้านเฮาล่ะนี่เดี๋ยว สิตักใส่ถ้วยให้เบิ่ง แล้วก็ อึ๊บ นี่ค่ะ ตักใส่ถ้วยแล้วก็สิเอามาผัดค่ะ ผัดปลาร้า ดูค่ะ มือเดียวค่ะไม่มีคนช่วย ปลาร้ามันจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่มันจะเป็นปลาที่นี่นะคะเป็นปลาทะเลปลาเล็กๆทะเลนะคะ คนที่นี่แหละทำสั่งมาจากซิดนีย์เลยนะคะเนี่ย แต่ที่แต่ที่บริสเบนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่ารู้แต่ว่า อันนี้สั่งมาจาก สั่งมาจากซิดนีย์ตอนมาอยู่ใหม่ๆสองสามปีแล้วเนี่ย สองกระปุกเนี้ยสามปีแล้วเพิ่งได้ทำ ปลาขังโยน พยาธิกับบ่มี่ค่ะนี่ค่ะได้ สองสองกระปุกนี่ อันนี้ได้น้ำค่ะอันนี้เป็นน้ำมันได้น้ำหนึ่งกระปุกแล้วก็ได้ตัวหนึ่งกระปุก ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ได้ปลาร้าประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวสิเอาผัด กินดิบเบิ่งก่อนถ้ามันบ่ อ่าเป็นตาแซ่บก็สิผัดนะคะเนาะ โอเคคลิปนี้สั้นๆค่ะ ปลาร้าสับ ปลาแดกบองบ้านเฮาจ้า เดี๋ยวค่อยดูคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วก็ นี่ ดู ดู สายสายทำบุญค่ะนี่ลุงพล มีลุงพลมีทนายมี โอ้เยอะแยะเลยค่ะเอาแค่นี้ก่อนนะคะ โอเคดู YouTube ไปด้วย ทำอาหารไปด้วย บาย